เดี๋ยว ตอนตอนเช้าๆตอนนั้นอะยังยังไม่มีหมอกเนาะ ยังไม่มีหมอกแต่พอมาตอนเนี้ย ผมว่าน่าจะไปกันหมดแล้วแหละพวก พวกเขาอะพวกนักเรียน
วันนี้หมอกลงที่ออกแลนด์นะคะ
อ่ะ
มืดฟ้ามัวดินมืดตึ๊บเลย
อ๋อไปไปมาหมอกหมอกนะ หากันไม่เจอ
อืม
เราต้องทุกคนหากันเอาอะ
ใช่ ต้องขับ
ไม่
รถด้วยความระมัดระวัง
ทางที่ดีนะ ทางทางที่ดี อย่าออกจากห้อง เออถ้าหมอกนะอย่าออกจากห้อง เชื่อดิคือนั่งอยู่ในห้องเลยกินข้าวกันกินอยู่ในห้องเลย <laughs> เพราะแบบมันเออ
เดินดีๆ เดินดีๆ <coughs>
ว้าว เดี๋ยวพาไปดูที่โรงเรียนนะครับทุกคน ไป
เก็บดอกไม้ไปฝากเพื่อนหน่อย <laughs> ดอกไม้สวย นี่
ให้มันล่นจากตัวนี้
อืม ถือเอาหนึ่งอัน
<laughs> เอาเท่าไหร่
นี่มามีก็ได้ ซื้อไปก่อน
เอา
Thank you <laughs>
เกลียดเกลียดได้ไหมจับ <laughs> นี่นี่เอาใส่ในช่องนี้นี่
อืม
ใส่ช่องนี้ อ่าเดี๋ยวใส่ให้ โอเค
โอเค
ไป แล้ว
Thank you
ไปกัน
เดินเดินล่วงหน้า
โอเค หมอก หมอกโคตรไกลอ่ะโอ้ยหมอกโคตรหมอกเอ้ยนั่นไงโรงเรียน
นี่โรงเรียนเล็กลูก
เจอแล้ว
เอ้ยอันนี้เขาโรงเรียนนั้นโรงเรียนเล็ก
เหรอ
โรงเรียนเบบี้นะ
อ๋อ เฮ้ยไม่ถึงเจอโรงเรียนแล้วนั่นไง นี่ว่าทุกคนนักเรียนมาอย่าง
นักเรียนก็บางคนนั่นแหละ
เพราะว่า มองไม่เยอะเพราะว่ามา มองเป็นบางคนอะ โอเค วันนั้นเข้าซอยแรก วันนี้ต้องเข้าซอยสอง This one and this one and this one ไปกลาง
ทุกครั้งเลยที่มาต้องสับสนตรงนี้
ใช่ ในคลิปอะในคลิปนั้นนะผมบอกอยู่นะ ว่าให้ไปทางนี้
เวลาหนูเดินมาทุกวันหนูเห็นเพื่อนเดินมาไหม
เดินมา คนเดียวตลอด เอ๊ะผมเดินมาแล้วอ่ะ คือ ทุกทุกวันนะ ทุกทุกวันที่มาโรงเรียนนะ
อืม
ผมจะมาคนเดียว ไม่มีเพื่อนมาด้วย
<laughs>
เพราะเพื่อนยังไม่ตื่น
เก่งมากเลย
คือ เวลาไปอ่ะ ผมจะไปคนแรกใช่ไหม
อืม
ไปคนแรกใช่ไหมผมผมเอ๊ะทำไมถึงยังไม่ให้ไปโรงเรียนนะตอนแรกผมมาอ่ะก็มาเจ็ดโมง วันที่สองก็มาเจ็ดโมงแล้ววันที่สามมาแปดโมงใช่ไหม
อืม
อ่ะมาแปดโมงอ่ะเพื่อนก็ทยอยมาแล้วแต่ผมก็เลยสนุกเพราะ เราคนเดียวเหงา
เดินดีๆเดินดีๆ <coughs> ก็ไปเล่นที่นู่นก็ได้
ทำไม
โอเค
ทางเข้า แล้วทำไมต้องมี อันนั้นบัง เออแต่แต่ยังงงอยู่เลย ทำไมต้องมีอันนั้นบัง
โอเคนะ เดี๋ยวมามี แค่นี้นะ บอกลาเพื่อนๆจ้ะ
นั่นแหละครับทุกคน เดี๋ยวน้องยูก็ขอตัวไปเข้าห้องเรียน แล้ว ตอนแปดตอน บ่ายสามเราจะกลับไปนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องยู Channel กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้น้องยู Channel ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ
ค่ะก็มาส่งน้องวิวนะคะ เดินมาอีกนิดนึง ไปถึงจุดนี้ <laughs> น้องวิววันนี้จะได้ไม่เข้าเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าแต่งตัวไม่สุภาพนะ โอเคมาก็ส่งแค่นี้นะ โอเค have a nice day darling bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.
ไปเจอกันตอนบ่ายสาม
Speak English. See you afternoon.
See you afternoon.
Okay, see you. Bye
Bye.
bye bye.